ทำไม Gen Z ถึงเชื่อ MBTI
ฝั่งที่ เป็นทางหนึ่งที่เราคิดว่ามันเราจะเจอตัวเองค้นหาตัวเองให้เจอมั้งครับ
สำหรับพี่นะ พี่อาจจะเคยเป็นเด็กมาก่อน แล้วก็มีความเขาเรียกว่าต้องการค้นหาและค้นพบตัวเองมาก่อน แต่ในขณะที่ณขณะเนี้ย อายุใกล้จะ 50 เนี่ย พี่กลับคิดว่า คนเราอ่ะ มันต้องเปลี่ยน บางทีมันอาจจะเปลี่ยนทุก 6 เดือนมันอาจจะเปลี่ยนทุก 2 ปี หรืออาจจะเปลี่ยนทัก 10 ปีอะไรอย่างเงี้ย แต่มันต้องมีการเปลี่ยนตลอดเวลา มันไม่สามารถที่จะบอก character type หรือ specific type เหมือนตัวละครได้ว่ามันมีระบบและกรอบที่แบบไม่มีการเปลี่ยนแปลง สำหรับมนุษย์อะพี่ว่ามันต้องมีความกลม สิ่งที่ Gen Z กำลังมองอะมันอาจจะแบนเกินไป แล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับเรากำลังมองหาว่าเราเป็น introvert but extrovert หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับพี่อะ คนเราแปรเปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์ คนเราปรับเปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์ ระบบสมองและระบบร่างกายของเราก็ปรับเปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์เหมือนกัน เราบางทีเราอาจจะอยากอยู่คนเดียว บางทีเราอาจจะจะเข้าสังคม บางทีเราอาจจะไม่พร้อม หรือสภาพจิตใจของเราถ้าได้รับการกระทบกระเทือนที่รุนแรง หรือเกิดความเสียใจ แน่นอนระบบสมองและการสั่งการและหลักจิตวิทยาของเรา มันอาจจะส่งผลให้เราเป็นคนเก็บตัวในช่วงหนึ่ง หรือเรามีความเชื่อในขณะนั้นแบบหนึ่ง แต่ความเชื่อนั้นจางหายไป เหมือนไอ้ MBTI เนี่ยแหละ วันหนึ่งคุณเคยเชื่อว่า MBTI เป็นการกำหนด ภาวะการมีตัวตน การมีระบบระเบียบของความคิดว่าคุณเป็นคนแบบไหน แต่วันหนึ่งคุณก็จะโตขึ้นคุณจะเลิกเชื่อ MBTI มันก็คือ สิ่งหนึ่งที่ เราเคยเป็น แต่เราก็เปลี่ยนไป และพี่คิดว่ามนุษย์อะ มีการพัฒนาและเปลี่ยนทุกทุกช่วงวัย เมื่อคุณโตมากขึ้น คุณจะมี life experience ที่คุณสะสม แล้วมันจะทำให้คุณเปลี่ยนเอง แล้ววันหนึ่งคุณจะไม่รู้หรอกว่าคุณเป็น introvert หรือ extrovert หรือเป็นอะไร แต่มันเป็น character ของตัวคุณเองอะ มันเป็นตัวคุณ มันไม่ใช่คนอื่น และคุณก็จะไม่มีทางเหมือนคนอื่นด้วย